สวัสดีค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ที่ส่งผลกระทบในหลาย ๆ ด้านด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ที่เกิดการเลิกจ้างงานส่งผลให้พี่น้องประชาชนค่ะ ต้องกลับสู่ภูมิลำเนานะคะ ทางรัฐบาลเองก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตรงนี้นะคะ จึงได้จัดทำโครงการค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ดังนั้นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงได้มีโครงการจ้างงานให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวค่ะ และในวันนี้ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านวราวุธศิลปอาชา ซึ่งก็ถือเป็นท่านรัฐมนตรีสายลุยนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดระนองค่ะ และได้มอบเงินอุดหนุนสำหรับจ้างงานชุมชน เพื่อนำไปปลูกต้นไม้เสริมในพื้นที่ป่าชุมชนนะคะ และดูแลรักษาป่าชุมชนค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ท่านเองก็ได้เดินทางไปมอบมาแล้วในหลาย ๆ จังหวัดด้วยกันนะคะ และทางกรมป่าไม้เองค่ะ ก็ได้จัดทำโครงการพัฒนาป่าไม้สร้างงานสร้างรายได้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยมีการจ้างงาน หกร้อยแปดสิบหก ล้านบาทค่ะ
ภายใต้โครงการพัฒนาป่าไม้สร้างงานสร้างรายได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนโดยกรมป่าไม้มีทั้งหมด หก กิจกรรม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือภารกิจของสำนักจัดการป่าชุมชนที่จะต้องดำเนินการสร้างเศรษฐกิจชุมชนจากป่าชุมชนโดยการสนับสนุนในรูปแบบเงินอุดหนุนให้กับป่าชุมชนทั่วประเทศ สองพัน ป่าชุมชน ป่าชุมชนละ เจ็ดหมื่น บาท รวมเงินงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทโดยเราจะสนับสนุนผ่านคณะกรรมการจัดการป่าชุมชนเพื่อนำไปจ้างงานคนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดจำนวน สาม คนเป็นเวลา สอง เดือน เดือนละ แปดพัน บาทต่อคน เพื่อจะให้มาช่วยกันปลูกต้นไม้เสริมในป่าชุมชน และส่วนหนึ่งอาจจะนำไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยในการปลูกป่าชุมชน จัดทำป้ายป่าชุมชน ป้ายแนวเขตป่าชุมชน หรือไปทำฝายเพื่อสร้างความชุ่มชื้น หรือทำแนวเพื่อป้องกันไฟป่า ซึ่งจะแตกต่างกันไปแต่ละความต้องการของแต่ละชุมชน เพื่อให้เป็นการบำรุงดูแลรักษาป่าชุมชน เมื่อป่าชุมชนมีความอุดมสมบูรณ์ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด ก็จะสามารถเข้ามาพึ่งพิงป่าชุมชนได้ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับตนเอง และก็กับครอบครัวค่ะ
และในเรื่องของการดูแลรักษาป่าค่ะ ท่านวราวุธศิลปอาชาเองก็ได้เน้นย้ำและให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนค่ะ